นิทานเดี๋ยวลูกหลานต้องอาขยานหลวงพ่อมาจังไดก็ ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผปลูกความโหตื่น เงินเบี้ยบ่แก่นทง จื่อเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อเป็นคนโหผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนโหผู้ดีของครูบาอาจารย์แกแล้วกัน มันมีเรื่อง เมื่อแค่ เห็นกระต่าย 2-3 โต กับหนู 4-5 โต นั่งอยู่หิมฝั่งแม่น้ำใหญ่ แค่มันก็ฮ้องบอกด้วยเสียง อันตระหนกตกใจในขณะที่มันลอยมาฮอด หิมฝั่งหม่องนั้น บอกว่าโอ้ยนี่ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายคืนนี้น้ำที่ท่วมฝั่งนี่ไปฮอดยอดไม้เด้อ ถ้าพวกเจ้ายังบ่อยากตายก็จงขึ้นหลังเฮาโดยไวเด้อสิซอยพาไปส่งให้ผู้ละฮอดฝั่งตรงกันข้าม น้ำมันท่วมก็บ่เป็นหยังถ้าแม่นไปอยู่ฝั่งพุ่น หนีขึ้นไปอยู่ทั้งภูเขาก็ได้ว่า พอแขเว้าแบบตระหนกตกใจจังสั่นกระต่ายกับหนูเหล่านั้นได้ยินเสียงแขบอกก็ตกใจ เฝ้าแล่นลงไปและก็แย่งกันขึ้นไปนั่งทั้งหลังแขตัวนั้นทันที พ่อหนูกับกระต่ายส่วนหนึ่ง ไปนั่งอยู่ทั้งหลังของแขแขก็ลอยออกจากตะฟังไป ในขณะที่หนูแนมตัวไปตามหิมตะฟังที่มันจากมา หนูตัวหนึ่งก็กระซิบบอกว่าเอ๊ะว่าจันมาและงัวเป็นหยังมันจึงหัวขวัญเฮานอ อีกตัวหนึ่งก็กระซิบขึ้นบอกว่าโอ้ยสัตว์ทั้งหลายที่หิมตะฟังแม่น้ำนั่น บ่เห็นมันตกใจอีหยังกันเลย แล้วหนูทั้งเบิด ก็เป้าเพ่นลงจากหลังแขโตนั่นพากันลอยกลับไปแล้วก็ขึ้นฟังได้โดยปลอดภัยทุกโต แล้วก็แนมเบิ่งกระต่ายทันที เป็นจังไดล่ะญาติโยมแนมไปเบิ่งกระต่ายปรากฏว่าอ้าวบ่เห็นแล้วเด้กระต่าย บ่มีกระต่ายแล้วเด้เพราะกระต่ายนั่นมันกลายเป็นอาหารของแข ไปแล้วอย่างบ่ต้องสงสัยเลยนี่ล่ะนิทานเรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่า ความบ่ไว้ใจคือมารดาแห่งความปลอดภัยญาติโยมเอานี่แหละมีความระมัดระวังมีความไหลไปบ้างมันก็ดีคือกันเนาะระแวดระวังไว้ในโตในตนของเฮาคือกันไผมาต้มมาตัว ไผมาเว้าอีหยังเฮาก็ฟังหูไว้หูไว้บ้างบ่แม่นว่าเชื่อมันไปทุกอย่างอันนี้ก็เป็นนิทานลองนำไปคิดทบทวนเบิ่งเด้อ